เมนูของเฮามื้อนี้กะมีอยู่สองอย่างเด้อพี่น้อง กะมีต้มส้มปลากระแยงล่ะครับ ปลาแยงกับปลานางน้อย กับอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง คั่วปลาเก้งไว้ สิมาเฮ็ดก้อยครับ ก้อยปลาเก้งใส่มดแดงครับ สองเมนูมื้อนี้ เนี่ย ทุบซะก่อนพี่น้อง ใส่ลำข่านำเด้อพี่น้อง ก้อยปลา มันสิแซ่บ เอามาฟักใส่กับเนื้อปลาให้มันเข้ากันครับ เนี่ยพี่น้อง ลำข่า ใส่ไปโลด บ่เบียดอก ง่ายตาเหลียกพี่น้องเอ้ย จากข้าวเช้ากลายเป็นข้าวเที่ยงแล้ว สิคิดของเอาโลด ค่าเฮ็ดแตะเวียกครับ สับให้มันเข้ากันพี่น้อง สิพอละติ พี่น้อง ก้อยปลาแบบบ้านๆ ครับ เกลือใส่จักหน่อย มดแดงก็บ่ต้องไปหายากหรอกพี่น้องเอ้ย ที่กลางมองมาว่าน ผมสิบ่ สูตรผมนี่สิบ่อันนี้เด้พี่น้อง สิบ่เอานี่ บ่เอามดแดงไอ้เด้ แต่ว่าก็มีแหน่จักหน่อย บ่เอามดแดงสดมาเฮ็ดครับ สิมักเอามดแดงที่แบบว่า ห่วย เหง้าแดดแล้วมาเฮ็ดมันน่ะ มันจั่งบ่กัดดอกพี่น้อง มันหยังดอก มันเหง้าแดดแหน่จักหน่อย ลองใส่เด้อครับ สูตรนี้ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าตายแบบสนิทคักอะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ก็ยังไตก็มีไตอยู่ ให้มันเหง้าแดดจักหน่อยล่ะครับ มันจั่งบ่กัดเฮา หามาแล้วนี่ไปตากแดดไว้ก่อน อย่าสิไปใจฮ้อนปานนั้น จั่งใดมันก็ส้มคือเก่าเด้อพี่น้อง ส้มปลาไหลคือเก่าดอก ว้าย สิบ่จังเติบอยู่บ่เนาะพี่น้อง ก้อยปลา ก้อยปลากับต้มปลา ต้มส้ม โอ้ย มดแดงซะอีก อุ้ย ครับ คั่นตัวพี่น้อง เอาเกลือกับมดแดง โอ้ย ตะปานยังกัดมือข่อยอยู่ <laughs> คั่น คั่น พี่น้อง คั่น พอบ่ล่ะ ก้อยปลาเก้งครับพี่น้อง สมัยตะปูตะยาพุ้นแล้ว เฮ็ดให้กินแนวนี้ อยู่แม่น้ำเซ โอ้ย ถือกล้อง บ่พอก็ไปเอามาใหม่ เอาเขียนอันตันเป็นก้อนเลยพี่น้องเอ้ย หลายมดแดงเฮา บ่ต้องห่วง ก้อยปลา ต้มส้มปลากระแงง ปลานางน้อย พี่น้องเอ้ย โอ้ย คันว่าบ่ตายก็ยังอยู่เด้ โอ้ย มีฮอดไข่ฝา เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเอ้ย ตัวพ่อบัว โอ้ย ได้ยินแต่เสียงเอาก็พอเด้อพี่น้องเอ้ย เอามดแดงอยู่ เอามดแดงอยู่พี่น้อง เอามดแดงอยู่ ต้องมีฮอดมดแดง มีฮอดไข่ฝา พี่น้องเอ้ย ขูใส่ พี่น้อง พอละติ พอละติ บาดนี้ โอ้ย คันว่าบ่ ยังกัดข่อยอยู่เด้พี่น้อง คั้นให้มันเข้ากันครับ โอ้ย มันตายเมื่อแล้วบ่ทันตายอยู่ตัวนี้แหม คั้นให้น้ำมันออกเด้อพี่น้อง น้ำคาว น้ำอิหยังมันออก ให้มันแข็งอันตัน มันจะบ่มีกลิ่นคาว ข่าเฮาก็สับพร้อมกันกับเนื้อปลา บีบ บีบ คั้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง หลังจากเฮาคั้นมาจักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำมันบ่ น้ำขาวจากภาคพี่น้อง เพี้ย เห็นบ่นี่ น้ำมันน่ะ คั้นออก ผมสิบ่ใส่ต้มปลาเด้พี่น้อง เคยใส่อยู่ ผมบ่มักแหม ผมสิคั้น เฮาคั้นออกเลย น้ำคาวมันนี่ เทถิ่มเลย เอาถิ่มเลยนะพี่น้อง ข้อยสิเงียนถิ่ม เนี่ย คั้นมันไป คั้นน้ำเมียงมันออกพี่น้อง น้ำเมียงน้ำคาวมันออก มันก็สิเป็นผงกลางๆ แน่นี่เด้พี่น้อง เนี่ย เป็นผงๆ แน่นี่เด้ คันว่าได้ก้อยปลานี่ สูตรผมอะนะ ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปเสียเวลาก็ให้มดแดงมันกัดเฮาดอก จับมาได้ก็ใส่แพแยงไว้ ฮัดไว้ แต่ส่วนหน่อยอะครับ ที่มันสิกัดเฮาน่ะ ผู้ลางคนเทิงถืกกัดคอเด้ มือคั้นปลาบาดนี่ เทิงคาวปลายหมดเนี่ยตะกี้ โอ้ย จักแนวใดพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้อง เอาน้ำออกจังซี่ จักเทื่อสองเทื่อ ยินออกโลด ประมาณนี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้เลย เฮาก็สิเห็นอันนั้นอันนี้แหละ เนื้อขาวจูนพูน อุ้ย เป็นตาส้มฮ้ายเนาะบัด พี่น้องเอ้ย กินได้บ่เนาะบัด แดงจึ่งขึ่ง มีแต่มดแดงไว้ต่อยละบัด พี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงไปพร้อมกัน เดี๋ยวผมไปเตรียมผักก่อน ห้วย น้ำเดือดแล้วเด้อผู้ใหญ่บ้าน มาเอาปลาลงเด้อ โอ้ย หิวข้าวแล้วเด้อนี่ มา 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 เอาปลาลง มาปรุงมานายเขา เป็นลมเป็นแล้งแล้วเด้อนี่ พี่น้องเอฟซีว่าก็สิทาตัวเนาะ ต้มส้มปลากระแงงพี่น้อง หอมๆ สดฮ้อนๆ กับก้อยปลา วะ สิบ่คักปะโถพ่อเด้อ เอา งุ้มครับ งุ้มฝาไปจะคาวครับพี่น้อง ถ่ายจะคาวก่อน ใจสิขาดแล้วละ ย้อนแสงในจังไงพี่น้อง แดดแป้มๆ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นปรุงให้ก่อนครับพี่น้อง ปรุงแซ่บๆ เอาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมฝากพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องอีสานหลงกรุง Channel นำเด้อครับพี่น้อง ผมกับครอบครัวก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ